เหรียญกระสาบสองสีปีพ.ศ. 2544 ติดอันดับที่ 7 เหรียญหายากน่าสะสม สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญกระสาบสองสี ชนิดราคา 10 บาทกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญ 10 บาทที่ติดอันดับที่ 7 เหรียญหายากนะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญของปีพ.ศ.อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์ครุยนะคะ แบบนี้เลยเหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ณปัจจุบันเขาจัดอันดับอยู่ที่ 7 นะคะ อันดับที่ 7 ที่หายาก แล้วก็มีความสวยงามชัดเจนแบบนี้นะคะ เราก็ต้องหามาสะสมนะคะเพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้เป็นเหรียญของปีพ.ศ. 2544 นั่นเองอย่างที่บอกนะคะจำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่ 2,060,000 เหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะคะ ก็ถ้าหากเทียบกับประชากรไทยของเรานะคะ ถือว่าผลิตออกมาไม่เยอะนะคะ เขาจัดอันดับอยู่ที่อันดับที่ 7 นะคะ ขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ แบบนี้เลย เป็นเหรียญที่ อย่างที่บอกนะคะ เราน่าสะสมเพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ เหรียญที่ติดอันดับที่ 1 ถึงที่ 10 เราก็ ต้องเก็บสะสมถ้าเราชอบสะสมนะคะ เราก็ไม่แน่ เราชอบนะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีค่ามีราคาก็อาจเป็นได้ เพราะว่าพี่จอยดู ข้อมูลมานะคะ ถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็จะมีราคา แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน ก็มีการเอาออกมาขายกันถึงเหรียญละ100 กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2544 นะคะ เพื่อนๆจ๋า หลายคนถามพี่จอยมาว่าพี่จอยรับซื้อไหมนะคะ ช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอกกล่าวมาบอกเพื่อนๆที่ชอบสะสม ได้หามาสะสมว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนมีราคาหรือว่าเหรียญไหนที่หายากนะคะ ก็จะมาบอกให้เพื่อนๆพี่จอยก็พยายามหาข้อมูลนะคะ บางคลิปบางตอนบางคนก็อาจจะท้วงติงมาว่าไม่จริง ที่ ไม่จริงในสิ่งที่พี่จอยพูดออกมานะคะ พี่จอยต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกอย่างที่พี่จอยพูดออกมาพี่จอยหาใน Google นะคะ แล้วก็ได้มาจาก ศึกษามาจาก Google นะคะ พี่จอยถึงได้เอามาทำคลิปนะคะ มาบอกเพื่อนๆ บางทีอาจจะพูดผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เอาเป็นว่าสรุปนะคะเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2544 ติดอันดับที่ 7 เหรียญหายากน่าสะสม เราต้องหามาสะสมกันได้แล้วนะคะ แล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนค่ะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนั่นเอง เขามีความสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าชอบสะสม เราก็หามาสะสมกันได้สะสมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า หรือว่าเราสะสมไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะ สะสมไว้เพื่ออนาคตอาจจะต่อยอดทำกำไรได้นะคะ ใครจะไปแน่ใครจะไปทราบแน่นอนนะคะ ว่าเหรียญนี้อาจจะมีค่ามีราคา เป็นพันเป็นหมื่นก็อาจจะเป็นได้ในอนาคตนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า